เออแค่รถ
เซอร์วิสเดย์ครับ อันซื้อซื้อมาเท่าไหร่นะพอทอตัวนี้
พันแปด
พันแปดห้าสิบเป็นสแตนเลสเนาะ
เก้าสิบ พันแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวสิเบิ่งโตเพิ่นใส่จักหน่อย
พันแปด
ตัวดึงไปตั้งผิด เดี๋ยวไม่ต้องเห็น ตัวนี้เดี๋ยวถอดท่อพักพอพอ
บ่บ่ถอดใส่ปลายมัน
ใส่ปลายมัน
รุ่นถอดก็มีพอบ่มัน
อ๋อ ตัวนี้ใส่
ใส่ปลายมันเลย
นี่ครับซื้อมาพันแปดเด็ดนี่เนาะ รวมแค่ตัวนี้บ่ ทอสิ่ง ซื้ออยู่ไสบ่
สั่งทั้งเน็ต
สั่งในเน็ตเนาะ แต่ของคูโบต้านี่มันสี่สองพันหนึ่งร้อยตัวนี้ทอสิ่งเดี๋ยวฟังเสียงไมค์ก่อน
ฟังเสียง
เอาเพื่อ
นั่นล่ะของคูโบต้าพ่อกระซื้อก็มีคือกัน
ว่า
พอโรงงานมา
เรือไผมากทอสแตนเลสจังสีเนาะซื้อเอาในเน็ตมันบ่พอเสือหาได้ต้องเนาะอยู่ลูกเสือ
แม่ บ่บ่เหลือ
แต่งสวยงาม
ตังเขาบ่เกิน
อยู่ราคาพันแปดร้อย
สองมื้อ
นะครับ โอเค